สวัสดีครับผมสุภิญโญ หัวใจฉ่ำนิสิตหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครูคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับงานค้นคว้านวัตกรรมทางการศึกษาเรื่อง การวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการค้นคว้าวิทยาศาสตร์สู่การสื่อสารแบบสร้างสรรค์บนอินเทอร์เน็ตผู้พัฒนารองศาสตราจารย์สมจิต สวัฒนไพบูลย์และคณะ ประเภทเป็นนวัตกรรมเชิงพัฒนาและทดลองปีที่พัฒนาพุทธศักราช 2548 ที่มาและวัตถุประสงค์ในการพัฒนานวัตกรรม คณะผู้วิจัยได้วิเคราะห์ปัจจัยและสาระสำคัญของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช 2542 หมวด 4 แนวการจัดการศึกษามาตรา 23 ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการบูรณาการจึงได้สรุปสาระสำคัญดังกล่าวเป็นแนวคิดและหลักการเพื่อสร้างนวัตกรรมทางการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ และเพื่อการพัฒนาชุดฝึกทักษะการค้นคว้าวิทยาศาสตร์สู่การสื่อสารแบบสร้างสรรค์บนอินเทอร์เน็ตโดยใช้รูปแบบการพัฒนาสมรรถนะทางวิทยาศาสตร์และดำเนินการศึกษาผลการวิจัยเกี่ยวกับสมรรถนะทางวิทยาศาสตร์ความสามารถทางการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศและความสามารถในการคิดสร้างสรรค์ทางวิทยาศาสตร์ วัตถุประสงค์ในการพัฒนานวัตกรรม 1. เพื่อสร้างชุดฝึกทักษะการค้นคว้าวิทยาศาสตร์สู่การสื่อสารแบบสร้างสรรค์บนอินเทอร์เน็ตด้วยรูปแบบการพัฒนาสมรรถนะทางวิทยาศาสตร์ 2. เพื่อศึกษาผลการใช้ชุดฝึกทักษะการค้นคว้าวิทยาศาสตร์สู่การสื่อสารแบบสร้างสรรค์บนอินเทอร์เน็ตทั้งภาพรวมและจำแนกรายกลุ่ม 3. เพื่อพัฒนาชุดฝึกทักษะการค้นคว้าวิทยาศาสตร์สู่การสื่อสารแบบสร้างสรรค์บนอินเทอร์เน็ตโดยใช้ข้อมูลจากผลการวิจัย ลักษณะของนวัตกรรมเป็นชุดสื่อการสอน ต่อไปเป็นขั้นตอนการพัฒนานวัตกรรม ก็คือสามารถแบ่งออกเป็น 4 ขั้นตอนได้แก่ 1. ขั้นการศึกษาข้อมูลพื้นฐานสำหรับการวางแผนการสร้างนวัตกรรม 2. ขั้นการสร้างชุดฝึกทักษะ 3. ขั้นการทดลองใช้ชุดฝึกทักษะและ 4. ขั้นการประเมินผลและปรับปรุงชุดฝึกทักษะ ผลการนำนวัตกรรมไปทดลองใช้ 1. ผลการศึกษาข้อมูลพื้นฐานสำหรับการกำหนดโครงสร้างชุดฝึกทักษะพบความจำเป็นสำคัญที่สอดคล้องของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช 2542 แผนการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช 2545 ถึง 2559 และแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมพุทธศักราช 2545 ถึง 9 2. ผลการสร้างชุดฝึกทักษะการค้นคว้าวิทยาศาสตร์สู่การสื่อสารแบบสร้างสรรค์บนอินเทอร์เน็ต พบว่ามีประสิทธิภาพสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ 80 ต่อ 80 เพราะเนื่องจากมีการวางแผนดำเนินการอย่างเป็นระบบ 3. ผลการทดลองใช้ชุดฝึกทักษะ พบว่าคะแนนเฉลี่ยของนักเรียนที่เรียนด้วยชุดฝึกทักษะการค้นคว้าวิทยาศาสตร์สู่การสื่อสารแบบสร้างสรรค์บนอินเทอร์เน็ตสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดร้อยละ 65 อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ
อ่ะได้แล้ว โอ เค
ผลการประเมิน ผลการพัฒนาชุดฝึกทักษะจากผลการประเมินผลตามรูปแบบ SIP โมเดลการประเมินตามรูปแบบ SIP โมเดลมี 4 ขั้นตอนคือการประเมินบริบทปัจจัยเบื้องต้นกระบวนการและผลผลิตแล้วนำข้อมูลที่ได้ทั้งหมดมาพิจารณาเพื่อปรับปรุงชุดฝึกทักษะทั้งในภาพรวมเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณจึงทำให้ได้ชุดฝึกทักษะการค้นคว้าวิทยาศาสตร์สู่การสื่อสารแบบสร้างสรรค์บนอินเทอร์เน็ตที่มีคุณภาพ ต่อไปเป็นข้อเสนอแนะของผู้พัฒนาจากการวิจัยครั้งนี้ผู้วิจัยมีข้อเสนอแนะซึ่งอาจเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาวิจัยต่อไปดังนี้ 1. ควรมีการนำชุดฝึกทักษะการค้นคว้าวิทยาศาสตร์สู่การสื่อสารแบบสร้างสรรค์บนอินเทอร์เน็ตไปขยายผลกับนักเรียนช่วงชั้นอื่นๆ 2. ควรมีการศึกษาถึงตัวแปรด้านการคิดขั้นสูงเพิ่มขึ้นและ 3. ควรมีการศึกษาสมรรถนะทางวิทยาศาสตร์ตามแนวปฏิรูปการศึกษาให้มากขึ้น ต่อไปเป็นความคิดเห็นของผู้รายงานข้อดีของนวัตกรรมจากการศึกษานวัตกรรมการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการศึกษาค้นคว้าวิทยาศาสตร์สู่การสื่อสารแบบสร้างสรรค์บนอินเทอร์เน็ตทำให้ทราบถึงกระบวนการการเรียนรู้แบบบูรณาการความรู้วิทยาศาสตร์ทักษะทางวิทยาศาสตร์ทักษะการสื่อสารทางเทคโนโลยีและความสามารถในการคิดสร้างสรรค์สอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติแผนการศึกษาแห่งชาติและแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมีการใช้กระบวนการการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญโดยการคิดกิจกรรมที่เน้นให้ผู้เรียนได้เกิดการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองตรวจสอบปรับปรุงผลงานอย่างเป็นระบบโดยใช้กระบวนการการคิดด้วยการวิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อยปรับปรุงจุดด้อยและพัฒนาจุดเด่นและกำหนดแผนการพัฒนาผลงานพร้อมทั้งฝึกทักษะกระบวนการการเผยแพร่ผลงานด้วยการฝึกทักษะการสื่อสารทางเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ฝึกให้ผู้เรียนค้นคว้าข้อมูลจากสถานการณ์ที่กำหนดให้เป็นข้อความเอกสารภาพแหล่งการเรียนรู้การสำรวจค้นหาการปฏิบัติและการสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต เพื่อนำข้อมูลมาจัดกระทำอย่างมีความหมายสู่การพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ การจัดการ การสรุปความรู้ พร้อมทั้งเสริมสร้างจิตวิทยาศาสตร์ ให้แก่ผู้เรียน อีกทั้งยังเป็นการช่วยพัฒนาทักษะความรู้ การเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ให้ได้ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และช่วยพัฒนานักเรียนที่อยู่ในกลุ่มต่ำก่อนการทดลองให้ได้รับความรู้ความสามารถเทียบเท่านักเรียนในกลุ่มสูงหลังจากได้รับการทดลอง สำหรับข้อจำกัดของนวัตกรรมและข้อเสนอแนะจากผู้รายงานมีดังนี้ นวัตกรรมนี้อาจจะใช้ไม่ได้ผลในกรณีที่ทางโรงเรียนไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต เพราะบางโรงเรียนมีเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน เครื่องคอมพิวเตอร์1เครื่องอาจจะใช้กับนักเรียนเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 4-5 คน จึงทำให้นักเรียนไม่ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่ จึงควรเพิ่มเป็นสื่อในรูปแบบของเอกสารคู่มือและแบบฝึกหัด ที่นักเรียนสามารถศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองขึ้นมาเพิ่มเติม เพื่อใช้แก้ปัญหาดังกล่าวแทน และควรมีการทำวิจัยศึกษาค้นคว้าในรายวิชากลุ่มสาระอื่นเพิ่มเติมก็ผมขอจบรายงานการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ